ครับสวัสดีครับผมอ้วนคนกระดินนะครับและนี่ก็คือครบเครื่องเรื่องบ้านบ้านนะครับ วันนี้นะครับอ้วนก็จะขออนุญาตปาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับมาต่อกันที่บ้านต้นไม้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ลงไปแล้วนะครับตามที่งบประมาณที่ตั้งไว้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เป็นหลังคาก็ได้มุงนะครับ เป็นหญ้าคาที่ผมว่าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอ้วนจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับลองเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า อ่า บ้านต้นไม้นะครับใน งบประมาณที่อ้วนอู้ไว้ในคลิปก่อนนะครับอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณไหนอย่างไรพ่องนะครับอ่านะครับเดี๋ยวนะครับอ้วนค่อยๆเดินไปนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างที่อ้วนว่าไว้นะครับอ้วนจะไม่มีการตัดต่อนะครับอ้วนจะเอาตามความสภาพความเป็นจริงเลยนะครับก็ตอนนี้อ้วนเดินมานะครับเดินมาตรงนี้ อ่า แป๊บเข้าไปที่ปืนกันล่างแห่งกำนึงนะครับคราวก่อนเนี่ยก็ยังมาแล้วดีแต่เอี้ยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ไปตามงบประมาณนะครับจะให้มัน สมบูรณ์ให้มัน perfect แต่ก็คงยังอ่ะนะครับก็ ด้วยที่งบประมาณที่ตั้งไว้ก็หมด ตามงบนั้นนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเตาไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับตรงนี้ เออเออตืดมาตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีมานั่งเตื้อนะครับเออพี่ๆเพื่อนๆครับเออ ก็ยังมีแค่โต๊ะอยู่นะครับก็ด้วยเหตุที่ว่าอ่า อ้วนตั้งงบประมาณไว้อย่างที่อู้ไปในคลิปก่อนนะครับ ก็ จบสิ้นกัน ไปหนามงบที่ว่าไว้ก็จะได้ประมาณไหนอย่างใดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อนะครับใน บริเวณบ้านต้นไม้นะครับอ่าตอนนี้ อ้วนกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะมีการเวียนหัวหน่อยนะครับเพราะบ้านต้นไม้อย่างที่ว่ามันจะมีการโลดโผนพ่องนะครับตอนนี้นะครับอ้วนก็ จะขึ้นบันไดไปนะครับตอนนี้อืด เดี๋ยวอ้วนลองงาย แงนกล้องขึ้นไปก่อนนะครับปืด นี่นะครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้อ้วนยังไม่ได้ก้าวขึ้นไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮันที่อ้วนว่าไว้ที่ว่าจะวางน้ำหม้อนะครับอ่า นี่นะครับ เอาละครับขึ้นกันไปต่อนะครับตอนนี้นะครับ อืด ขึ้นมาขึ้นมานะครับขึ้นบันไดมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยอย่างที่ว่าไว้นะครับอ่า ตรงนี้นะครับ อ่าด้านด้านล่างก็จะ เป็นลำห้วยเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ปืดดีนะครับเดี๋ยว อ้วนป่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับมาดูกันต่อนะครับอ่า ชั้นสองห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นที่อ้วนว่าไว้นะครับก็จะเป็น สำหรับที่รับรองแขกไว้นั่งอู้ไว้นั่งจ่ายกันนะครับเวลามีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาแอวหาอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ น่าจะมืดไปหน่อยก็โมโหนะครับว่าก็ตามสภาพความพร้อมเป็นจริงนะครับอ่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมพักผ่อน มุมต้อนรับแขกไปนะครับนี่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ชั้นสองห้องแรกนะครับแล้วต่อไปนะครับ ไป ห้องที่สองนะครับ ห้องที่สองนี้จะมีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาติ เอ่อเพราะจะมีเครือตีนตังที่ว่าไว้นะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับเห็นก็ครับโอ้นะครับดู ถ้าเป็นภาษากลางบนท้องอย่างเถาวัลย์นี่ครับนะบ้านเราอยู่ห้องเครืออีนะครับเนาะ อ่าตรงนี้นะครับอุ้ยหัวอ้วนโจรทำแล้ว <laughs> เออ โอ้ บ้านต้นไม้อย่างว่านะครับนะจะให้มันได้ อ่าสมบูรณ์เหมือนบ้านจริงๆนะครับมันจะมาได้นะครับมันก็ต้องมีการก้มๆเงยๆแงนๆนะครับ อืมตรงนี้นะครับ ไอห้อง ที่สองของชั้นสองเนี่ยอ้วนก็จะ เป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับแต่นี่ก็คงจะตอนนี้อ้วนใช้เปนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นเปซึ่งเปตัวนี้เนี่ยก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับเคยมีลูกค้าคุณรูโดนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสได้มาพักที่คนกระดินโฮมสเตย์แล้วก็ได้ ก่อนที่เพิ่นจะปิกไปนะครับเพิ่นก็ได้เอาเปตรงนี้ให้ อ้วนไว้นะครับก็ เป็น มิตรภาพอันสวยงามนะครับระหว่าง คุณลูโดนะครับกับ คนกระดินโฮมสเตย์นะครับตอนนี้ก็ด้วยสถานการณ์เรื่องของไวรัสโควิดก็ยังไม่สามารถติดต่อคุณโรดูเออสมาร์ทครับคุณลูโดเออ มันดึงนักเกนะอู้ไทยอู้อย่างนี้นะ นะครับยังไม่ได้นะครับบอกว่าเปิ้ลอย่างใดนะครับเปลี่ยนเบอร์ไปก็ว่า อ่าได้รับ ผลกระทบต่อในเรื่องของเรื่องของโควิดกาอย่างใดกานะครับ อ่ามาต่อกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย อ้วนจะปาปี้ๆเพื่อนๆนะครับขึ้นไปชั้นสามนะครับ โอ้อิดเหมือนกันเฮ้ยพี่ๆน้องๆว่าเจ้าธรรมดาเฮ้ยขึ้นลงขึ้นลงนี่นะเดี๋ยวนะครับอ้วน อืดหนึ่งขั้นที่หนึ่งนะครับ ขึ้นบันไดขั้นที่สอง ขึ้นบันไดขั้นที่สาม ขึ้นบันไดขั้นที่สี่ ขึ้นบันไดขั้นที่ห้านะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับของชั้นสามนะครับตรงนี้เนี่ยย้อนยังไม่มีที่นอนเตื้อนะครับก็แต่มีมุ้งไว้แล้วนะครับเอ่อตรงนี้นะครับจะเป็นมุ้งกลมนะครับนี่ นี่ก็คือบริเวณห้องนอนของชั้นสามนะครับ นี่นะครับก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์ไปตามงบประมาณนะครับจะ คงไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรอย่างนะครับแต่อ้วนก็ถือว่าในความคิดของอ้วนอ่ะถือว่าโอเคนะครับอยู่ได้แล้วนะครับก็ ด้วยงบประมาณประมาณนี้แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สร้างชีวิตใหม่ให้อ้วนนะครับอ่า ก็เอาเต้าที่พอทำได้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นหลังคามุงด้วย อันนี้เป็นหลังคาของชั้นสองนะครับที่เราเห็นนี่นะครับนี่นะครับเป็นหลังคาชั้นสองที่มุงด้วยหญ้าคานะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมอ้วนคนกับดินนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ช่วยติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับผม อ้วนคนกับดินขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ